เออเอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกกำลังใจ มันจะรอดคุกไหมครับ มันจะรอดคุกไหมครับ อย่ามาโกหกตัวเอง อย่ามาโกหกใจตัวเอง น่าชื่นอกตม มักทนวยควยเสียคนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะหลอกล่อ เอฟ ซี ในนิทานเรื่องนี้ อ่ากำลังจะดูดเงินจากกระเป๋า เอฟ ซี นี่นะครับผมจะไปนั่น ผมจะไปนี่นะครับนะวันนั้นนะครับ ผมจะไปนครนายกนะครับ ผมจะขึ้นเหนือนะครับนะ เออนี่นะครับนะ ไม่ใช่คดีของตัวเองเขาไม่จ้างตัวเองอยากแสนแหลนขึ้นไปอยู่ศาลกับเขา คดีหมิ่นก็เหมือนกัน นี่นะครับผมจะทำหนังสือขึ้นไปนะครับนะ เออหรือเราจะทำงานร่วมกันนะครับนะอ้าวอยากมีแสงกับเขาป้าน้อย ถูกต้องค่ะช่างตั้มพูดถูกแล้วเออเราต้องร่วมมือกันไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องทะเลาะกันนะไม่ต้องทะเลาะกัน เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ การพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องให้เกียรติกัน นะ เราต้องให้เกียรติกันให้เครดิตกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะการให้เกียรติคน นะครับเนาะมันมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เออ นะครับนะ อย่าไปหักหาน้ำใจกัน อืมต้องเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอะไรก็แล้วแต่ นะครับนะ อืม ครับ ครับดีที่สุดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะครับนะ ไม่ใช่เห็นแก่ตัว ไม่ได้แบบนั้นนะ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันมันมันดีที่สุดนะครับคนเราเนาะใช่ไหม นะ อืม นะครับ ผมก็ยกเครดิตให้คนที่เขาร้องเรียนนะครับร้องเรียน นะครับร้องเรียนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะให้เครดิตเขา เราอยู่เบื้องหลังดีกว่านะเราอยู่เบื้องหลังดีกว่านะครับ อ่าผม ไม่พูดอะไรเยอะหรอกนะอะไรที่มันขาดมันหายมันเกินมันอะไร เรารู้กันอยู่แล้ว อืม การที่เราจะอยู่ด้วยกันได้เราต้องให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เคารพในการตัดสินใจของกันและกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราไม่ก้าวก่ายผมไม่ก้าวก่ายใครทั้งนั้น นะ อืม นะครับ อืม ผมจะไม่ก้าวก่ายใครทั้งนั้นผมให้สิทธิ์ ในการเคารพในการตัดสินใจของเรา นะ อืม นะครับผมจะไม่กล่าวผมเป็นคนแบบนี้นะผมจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นนะ ผมจะไม่ยุ่งเรื่องของของคนอื่นนะเขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเคารพในการตัดสินใจของเขา นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ไปยุ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเราไม่ไปยุ่ง นะ อืม อืม เออเบื้องลึกเบื้องหลังผมไม่พูดอะไรมากมายหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมไม่พูดอะไรมากมายหรอกนะ เราแค่เป็นคนประสานนะครับนะ อันนั้นเรายกเครดิตให้เขานะครับยกเครดิตให้เขานะ อะไรที่มันขาดมันหายมันเติมเราเติมเข้าไป นะ อืมเราเติมเข้าไป นะครับ เพราะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะ อืม นะครับ อ่าที่เราทำกันมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มัน มันช้า มันช้าแต่มันชัวร์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ใจเย็น อ่าใจเย็นเย็นไม่จำเป็นละต้องทำใจใหญ่ พูดก็ภาษาไทยเขียนแล้วก็ภาษาไทย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราคนไทยรักกัน <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เนี่ยอะไรที่มันขาดมันหายมันเติมไป หรือจะไม่มีภาพไม่ไม่มีภาพรถแมคโครก็ไม่เป็นไร เขาสามารถอะไรครับแจ้งความกล่าวโทษแล้ว ไม่ใช่ว่ามันไม่มีภาพรถแมคโครแล้วมันไม่ผิดนะ ถ้าเรามีเราก็ช่วยกันเอามาใช่ไหมล่ะยื่นเข้าไปอีก มัน หนักเข้าไปอีก นะครับเสริมเข้าไปอีก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ก็จัดการไปเรียบร้อยแหละครับพี่น้องแต่ผมไม่พูดอะไรเยอะหรอกนะ ผมไม่พูดอะไรผมผมทำผมไม่พูดหรอกเฉยนะครับ <laughs> คือหมาตด <laughs> รอดู นะรอดูแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับนะคดีนี้ก็จะประมาณ ผมน่าจะปีหนึ่งเนาะ อืม เออนะ ก็น่าจะประมาณหนึ่งเนี่ยโอ้คงคุย เออ อยู่แบบแม่แม่โมโมอ่อไปค่ะอย่างน้อยเราก็อยู่ในโลกอยู่ในสังคมเดียวกันโลกเดียวกัน <laughs> ก็คือเจ้ากับข่อยอยู่คนละโลกตีก็ใช่ โลกของอีหยวก <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผิดก็ว่าไปทำผิดนะ ใช่ไหมพี่พี่คงควายเออ <laughs> เออพี่คงควาย <laughs> เออผิดก็ว่าไปตามผิดนะกฎหมายก็คือกฎหมายนะอันนี้บุกรุกนะเข้าใจไหมบุกรุกป่าสงวนนะ เขาประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะเข้าใจนะ <laughs> เข้าใจนะ <laughs> เออป่าสงวนนี่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีต้นไม้สักต้นนะ สันเป็นกลางจ้าเออเป็นกลางละดีแล้วเราต้องเปิดหูเปิดตานะรับฟัง คอยเว่าเจ้าก็ต้องฟัง นี่ คำพิพากษานี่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 ว่ายังไง กับบักทนวยนี่คุยเสียงนี่ว่ายังไงนี่เข้าใจไหมนี่ ว่ายังไงมันออกมาฝอยยังไงนี่ว่าอาพูดเอานี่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  คำตัดสินของศาลนี่ เราต้องพูดตามเหตุตามผลมัน นะ อ่านะ ใช่ไหม คิดว่าจะรอดเหรอครับไม่รอดหรอกครับคุก ทั้งค่าปงค่าปรับแหละครับทีนี้ อ่า นะครับทั้งค่าปงค่าปรับเราต้องอยู่ในหลักแห่ง อ่าของความเป็นจริง มันหนีความผิดไม่ได้หรอกครับไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายหรอกครับ ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายครับไม่มีใครช่วยอะไรหรอกครับ นะ ช่วยอาจจะช่วยได้ครับแค่เล็กๆน้อยๆ นะครับนะอันนี้มันเป็นอะไรครับผิดต่ออะไรครับอาญาแผ่นดินต่อกฎหมายบ้านเมือง ใครจะใหญ่กว่ากฎหมายบ้านเมืองครับเห็นไหมครับอะไรนะสตงที่มันถล่มนะ ภายในอาทิตย์ท่านนายกสั่งการลงมาแล้วมันต้องมีคนติดคุก อ่ามันต้องมีคนติดคุก คนตายเป็นเบื่อครับมันเกิดอ่าเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นมาแล้วใครจะต้องมีคนรับผิดชอบมันต้องมีคนติดคุกท่านนายกพูดชัดเจนแล้วมันต้องแบบนั้นสิครับ โกงกินไม่ทั้งหินทั้งทรายทั้ง เหล็กกินแม่งทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามันได้งบมาแล้วมันทำกึ่งต่อกึ่งบ้าน บ้านเมืองของเราประเทศของเราไม่กระจอกแบบนี้หรอกครับ มันได้มาร้อยหนึ่งสมมติว่ามันได้มาร้อยหนึ่งมันทำสัก ห้าสิบกึ่งต่อกึ่ง มันไม่ได้กระจอกแบบนี้อันนี้มันทำมาห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าวสองพันกว่าล้านแม่งทำ สามร้อยล้านไปนี่ มันหายไปไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี เราก็สามารถพูดได้เพราะอะไรครับมันเป็นเงินภาษีประชาชนของเรา มันต้องมีคนออกมารับผิดชอบ ท่านนายกออกมาพูดแล้วมันต้องมีคนติดคุกอ้าวบันเทิงนะครับรอดู รอดูนะครับไม่มีใครเหนือกว่ากฎหมายครับผิดก็คือผิดครับ อันนี้จริงค่ะคุณตั้มพูดถูกนี่นะครับพี่ต้องพูด